สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แล้วนะคะ หญิงเอ๊ะ ก็ได้มาพักอยู่ณชายหาดหัวหิน นั่งจิบ น้ำมะม่วงปั่น พร้อม ดูซิกแพคผู้บ่าว อยู่ด้านข้าง ช่างเป็นความสุขค่ะทะเลไทย โต๊ะฟรีเก้าอี้ฟรีเพราะเย็นแล้ว แนะนำนะคะถ้าจะมาหัวหินให้มาตอนช่วงเย็นๆคุณจะได้โต๊ะฟรีและน้ำมะม่วงในราคา50 บาท แต่อาจจะไม่มีผู้ชายให้พวกเราดูนะสำหรับชาวสีม่วงโอเคปะ แต่มาสูดบรรยากาศธรรมชาติชิลๆสบายๆได้อยู่ ดูม้าวิ่งไปมาตรงเตงตรงเตงไปมาก็สนุกดีเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราต้องไปไหนกันต่อคะเนี่ย
ถ้าอยากไปไหนล่ะคะ
ข้าวสารไหมคะ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการนะคะไปขึ้นรถตู้นะคะเพื่อจะ went to Bangkok นะคะก็คือกลับกรุงเทพเลยอ้ายฝรั่งกับฝรั่งฝรั่งเดินตัดหน้าฝรั่ง สวัสดีค่ะสวัสดีฝรั่งอันมายิ้ม ฝรั่งคือจานน้ำต้องไม่ใส่กางเกงน้อย เซ็นเซอร์ค่ะท่านผู้ชมออกอาการมากไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ค่ะว่ารักเล่ลูกไก่ค่ะ อายมากเลยค่ะทำไม่โตเลยว่านายป่าป่านั่นมากันนั่นไง ถ้าป่าป่านั่นมาหน้ายาก็อย่างแรกเลย ฝรั่งเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องแล้วกูแหลกไรนี่ มึงมาจากไหนกันนี่วะ ยังโชคดีนะคะที่ยังรู้ว่า cashew nut นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะนางป่านั่นไม่รู้
Target เธอ target เธอ
ได้ข่าวว่าเป็น target พี่สาวฉันนะคะ
No จ้า